โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับ Ant OTH วันนี้เราได้รับข่าวสารมาจากภายเกี่ยวกับ Mission Preview ในส่วนของของหลังในดาวลักกาครับผม ผม โอเคฮะ เอาละ Trooper ทุกคนที่นี่ Pilot Actual โอ้ให้ทุกคนถึงแม้ว่าจะนั่งหลังให้เปิดหูเปิดตาให้เรียบร้อย ตอนที่ทางศูนย์บัญชาการภารกิจเขาได้ส่ง ส่งข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์มาใหม่ เพื่อให้พวกคุณเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในอีกไม่นาน โอเค เดี๋ยวฉันจะอ่านอ่านภารกิจนี้ให้คุณฟังเอง <coughs> โอเค ทุกคนเตรียมความพร้อมให้ดี นี่ไม่ว่าจะเป็น Trooper ในรูปแบบไหนก็ตาม ตอนนี้เราจะลงเข้าไปในสู่สู่ภายในร่องลึกในดาววลกากัน ตอนนี้พวกแมลงนี้ นี้ได้มาก่อกวนการทำงานภารกิจของเราเป็นเวลานานมากแล้ว ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องต่อสู้กับมันกลับไป As a battlefield shift so you yes อ๋อเมื่อแนวรบเปลี่ยนไปความเด็ดเดี่ยวของคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามด้วย ด้วยเราจะส่งทีมของคุณสี่คน คนเข้าไปในถ้ำส่วนลึก แล้วก็ผม นี่จะเป็นเหมือนกับความท้าทายแบบใหม่ของคุณ และในสควอตของคุณ ที่คุณจะต้องเข้าไปต่อสู้กับฝูงของอเล็กนิดเพื่อที่จะส่งส่งอุปกรณ์ระเบิดนิวเคลียร์เข้าไประเบิดในใจกลางของของรังพวกมัน เอาละโจมตีกับศัตรูตูด้วยความดุร้ายและความมั่นคงของของสหพันธ์อย่างถึงที่สุด คุณตอนนี้ทางพวกคุณอยู่ในถ้ำมันจะเป็นเหมือนกับกับเครื่องลองใจพวกคุณเป็นอย่างดีแล้วว่าพวกคุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ไหม โอเค แล้วพวกคุณจะมีภัยต่างๆ ต่างอย่างความมืดภายในพื้นที่ ที่จะทดสอบความกล้าของพวกคุณ ที่จะต้องให้พวกคุณต้องมีการปรับตัว แล้วก็การทำงานเป็นทีมทีมอย่างไร้ที่ติ เพราะฉะนั้นละทิ้งความกลัวของคุณไป ไปแล้วก็ยืนหยัดอย่างแน่วแน่ต่อความมืดที่กำลังใกล้เข้ามาในตัวพวกคุณ การเอาชีวิตรอดของมนุษย์มนุษย์นี้แขวนอยู่บนความกล้าความและความดื้อรั้นของพวกคุณแล้ว เอาละรวมพลทหารของพวกเราให้เรียบร้อย เตรียมตัวเตรียมใจ และด้วยกัน เราจะจ่อจู่โจมเข้าไปในใจกลางของของพวกกลุ่มของอเล็กติดนิดที่บ้าคลั่งพวกนี้ชัยชนะเราอยู่เพียงเอื้อมมือนี้เราแล้ว เพราะเราเป็นแนวหน้าของมนุษยชาติ หน่วยทหารเข้าเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ หน่วยทหารราบขออภัย เดี๋ยวผมหน่วยทหารราบเคลื่อนที่ของเราครับผม ผมและมรดกตกทอดของเราก็คือความกล้าที่ไม่มีสิ้นสุดของเรานั่นเอง เอ่อโพเวฮิโตอินอัลทัมวัดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันอันนี้ อันนี้คืออะไรขอทุกคนกล้าเข้าไว้แป๊บหนึ่งนะฮะขอเวลาแป๊บหนึ่งนี่ภาษาอะไรโพเวฮิโตส่งเสริมให้สูงสุดเหรอภาษาอุลาติน <laughs> โอเคฮะ จบการสื่อสารฮะ ก็โอเค ตามที่ได้ยินไป ให้ทุกคนเตรียมพร้อมไปเลย เราจะถูก เราจะถูกส่งออกไปข้างนอกนั้น นั้นตามคำสั่งของศูนย์บัญชาการภารกิจ กิจในอีกไม่นานนี้ เพราะฉะนั้นให้พวกคุณเตรียมออกไปข้างนอก แล้วก็เตรียมพร้อมไปจู่โจมมัน Pilot Actual เลิกกัน อ่า โอเคครับผม คือจริงๆแล้วตอนแรกตอนที่ผมเห็นว่าเขาเขียนมาเป็น Mission Viewing นี่ผมเองก็แอบนั่งงงนะว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่าไออันนี้มันอาจจะมาเป็นแค่ Mission Mission เฉยๆหรือเปล่า ในส่วนของ เอ เอส หรือเปล่า แต่ จากที่ผมดูอ่านมาเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นโหมดใหม่ทั้งหมดเลย <laughs> น่าจะเป็นโหมด Hive เลยทั้งอัน ผมคิดว่างั้นนะฮะ เพราะในเมื่อมันก็ไม่น่ามีอะไรที่มันแบบจะบ่งบอกได้เลยว่ามันจะเป็นมีภารกิจเสริมอะไรเข้ามาเนาะ แต่นี่มันเป็นแค่เหมือนกับเอ่อ transmission เล็กๆน้อยๆอ่ะ เป็นแค่รายละเอียดเล็กๆที่เขาจะเอามาปล่อยให้เราฟังก่อนเล็กๆน้อยๆเฉยๆว่ามันจะมีอะไรบ้างเบื้องต้น ในส่วนของ Update ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอมาเล่าไอ้เรื่องเก่าๆด้วยบางส่วนแล้วกันนะ พอดีก่อนหน้านี้ผมยังไม่อยากเล่าเพราะด้วยที่ว่า ว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปหน่อย ผมเลยคิดว่าจะเอามาเล่าพร้อมกันหมดเลย เลยโอเค ซึ่งก่อนหน้านี้พวกคนหลายคนน่าจะได้เห็นอันนี้แล้วเนาะ ก็คือเป็นแบบสอบถาม questionnaire ที่ ที่เขาเคยส่งมาให้ ก็คือให้เราไปตอบว่า ว่าเราเป็นใครอะไรยังไงบ้าง ว่าเบื้องต้น แล้วก็ให้บอกว่าว่าเราอยากจะเห็นอะไรในอนาคต หรือว่าคุณจะเล่นอะไรนี้อยู่บ้างไหม เบื้องต้นนะฮะ นั่นฮะ โอเค อ่า จริงๆแล้วที่ผมจะมาเล่าคือจะเป็นตัวนี้มากกว่า ก็คือเป็นของ คิว แอนด์ เอ ผม Question and Answer ในเดือนกันยายน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ จะพูดแบบยาวๆเลยทีนี้ แต่เดี๋ยวค่อยให้ความเห็นไปด้วยในตัว โอเค เฮ้ทุกคน ตอนนี้เรากลับมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กันอีกแล้วนะ นะ ผมขอขอบคุณทุกๆคนมากครับที่ส่งคำถามมาในเดือนนี้ เดือนนี้แล้วก็การตอบรับที่เต็มที่เต็มแบบเหลือล้นจริงๆ จริงเราจริงๆเราก็อยากที่จะแบบตอบคำถามทั้งหมดหมดเท่าที่เป็นไปได้เนาะ แต่ว่า แต่ว่าเราอยากให้แน่ใจว่าเราไม่อยากจะแบบ แบบมีปัญหามากเกินไปกับศูนย์บัญชาการอะเนาะ <laughs> ก็คือไม่อยากไม่อยากแบบมีกลัว กลัวแบบเออกลัวข่าวกรองรั่วไหล ข่าวกรองรั่วไหลครับขออภัยข่าวกรองรั่วไหล เออ โอเค แล้วคุณภาคการการสื่อสารล่าสุดของเราตอนโอเค คุณจะสามารถไปดูดูได้ที่ คิว แอนด์ เอ ในเดือนของสิงหาก่อนหน้านี้ อ่ะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปที่คำถามกันดีกว่า ครับผม โอเค ในส่วนของรถแบบ แบบนี้มีอะไรบ้างที่จะบ่งบอกถึงอาวุธบ้างไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะเอาอาวุธอีกหลายๆตัวเลย ตัวเลยเข้ามาผม ผมในในแต่ละคลาสแน่นอน ในทุกปี เฮ้ยทุกๆปีนี่คือผมไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะ <laughs> โอเค โอเค อ่า will there be customization for class จะมีการแบบ class customize ของตัวมันเองหรือเปล่า แน่นอนครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ add class customize มาให้ให้แต่ละ trooper ในสายแต่ละสายไปเลย เลยครับผม ผมซึ่งจะทำให้อ่าในรูปแบบการ customize เนี่ย มันจะต้องอยู่ในส่วนของ Trooper Universe เท่านั้นซะส่วนซะส่วนมาก เพื่อไม่ให้มันออกนอกกรอบไปเกินไปเนาะผมก็เข้าใจแหละอืม Different ammo type are better for different type of bug ก็คือคือมีคนถามว่าเออ ถ้าเราจะเอาเป็นแบบกระสุนแบบแบบที่มันแตกต่างกันบ้างดีไหม เพื่อจะแบบมีผลต่อแมลงที่มันดีกว่านี้ไงในบางตัว ตัวครับผม เออเชื่อเขาว่าเขาก็ชอบไอเดียแบบนี้นะนะก็คือคือก็คือมันจะมีบ้างแหละที่ในพื้นที่ที่การที่ว่าเราใช้อาวุธแบบเนี้ยเนี่ยผมเราจะให้แน่ใจว่าว่า damage type แต่ละอันเนี่ยมันมีเหตุผลของมันเอง เองแล้วก็มีความเสี่ยงของมันที่จะต่อสู้กับพวกภัยของแมลงก็คือเขาหมายถึงว่ากระสุนแต่ละแบบเนี่ยเขาอาจจะสร้างมาเพื่อให้ว่าแมลงตัวนี้เรายิงแรง เรายิงใส่ warrior แล้วมันแรง แต่เราอาจจะยิงใส่พวกแมลงตัวอื่นแล้วมันเบา มันเบาลงนิดนึงก็ก็อาจจะมีอย่างนั้นนะเนาะเขาอาจจะใส่พวกกระสุนไฟอะไรมาพวกนี้มาก็ได้แหละจริงๆมันก็แล้วแต่แหละ ammo type <laughs> คือผมเองก็มีไอเดียเหมือนกันนะแต่ผมเองยังแบบยังไม่รู้ว่าจะแบบเอามา implement ยังไงดีเหมือนกัน โอเค เขาบอกว่าจะมีอาวุธจาก Starship Troopers สอง พอแล้วก็ใน Anime Movie อื่นๆมาไหม เขาตอบสั้นๆ yes โอ้ <laughs> โอเค เขาบอกว่าจะมีมี mechanic เกี่ยวกับ Air Strike บ้างไหม แน่นอนในวันหนึ่งแน่นอนเนี่ยเขาเขาว่าเขาอยากจะเอามาใช้แน่นอนนะผม ผมอันนี้จะเป็นส่วนที่เราจะต้องเอามาใช้ควบคู่กับเกม เกมตอนนี้เราพยายามที่จะแบบหาอุปกรณ์ power up item อะไรบางอย่างที่จะเอามาใช้กับพวกตึกอะไรพวกนี้อย่างเช่นพวกตึกสื่อสาร หาตึกสื่อสารที่เราจะต้องไปใช้เพื่อเรียก air strike ในบางพื้นที่ อาจจะต้องใช้แต้มใช้ใช้แร่อะไรพวกนี้ไงในการใช้ในการสื่อสาร ก็โอเคดีฮะ จริงๆแล้วมันเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากเลยสำหรับผมนะ <laughs> ผมเองก็อยากให้มันมีเหมือนกันแหละ อืม โอเค พี วี พี Mode ไม่แล้วนะตอนนี้ คือผมขอบอกไว้ก่อนนะคือผมเองไม่ค่อยเห็นด้วยกับไอ้ พี วี พี Mode เท่าไหร่ <laughs> แต่ที่ว่าเกมนี้ผมว่าถ้ามันเป็น พี วี อี แหละรูปแบบมันจะดีแล้ว แล้วและถ้าเราเล่นแบบ cross play แล้วด้วยเนี่ย บางทีบางทีแบบคนที่ใช้จอยอะไรพวกเนี้ยมันจะแบบสู้ไม่ค่อยได้จริงๆ สู้ไม่ค่อยได้กับเมาส์อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้น พี วี พี Mode ผมเลยไม่ค่อยแบบแนะนำเท่าไหร่ แต่ถามว่าจะให้มันมีได้ไหมก็ได้นะ ถ้าในมุมมองบางบางคนอะบางคนคืออยากจะแบบเล่น competitive กัน อันนี้ก็ก็โอเค โอเคเขาบอกว่ามันจะมี in game friend แล้วก็ clan list บ้างไหม หมายเขาบอกว่าตามที่ที่รูปแบบของ friend เนี่ย เดี๋ยวก็จะมีระบบที่จะ approve อ่า we have approved this site and we will rolling out more robust feature อ๋อเขาว่าเขาจะมีรูปแบบการที่จะให้ตอบรับการเป็นแบบเลือกให้มี friend list ในตัวเกมของตัวมันเอง ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีรูปแบบของไอ้ฟีเจอร์เนี้ยมาให้ในปีหน้านะฮะ โอเคในในเมื่อคุณพูดถึงตัว clan แล้ว เขาว่าจะมีข่าวสารอะไรที่จะพูด ตัวนี้ซึ่ง really exciting to bring out the clan experience to the game อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีตัวรูปแบบ clan ที่จะให้พวกคุณมาได้แบบ แบบรับประสบการณ์นี้ในตัวเกมนี้ในอีกไม่นาน เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งเวอร์ชั่นของรูปแบบ clan clan ในช่วง Galactic War เข้าไปในช่วงต้นปีของ สองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นผมเดาไว้ว่าอัปเดตของ Galactic War คือ phase phase ห้าเนี่ย มันน่าจะมาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เลย อาจจะมาปีหน้าเลย โอเค อ่า จะมีโอกาสไหมที่จะมี game mode สำหรับผู้เล่น แปด คน แน่นอน ตอนนี้เราวางแผนไว้แล้ว แล้วเพื่อจะให้มีแบบมี game mode ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับหลายขนาด party size ครับผม ก็โอเคดีฮะ แต่ผมก็หวังว่าพวกคุณจะไม่เอาระบบ matchmaking หรือว่าระบบหาห้องออกไปเนาะ เพราะว่าผมเองก็ดูที่ว่าผมเองเป็นคนที่เล่นโซโล่อะผมไม่มีเพื่อน <laughs> ผมไม่มีเพื่อนนะ แล้วผมจะไปหาเพื่อนมาเล่นได้ไงเนี่ย เนี่ยถ้าหากพวกคุณเอาระบบ matchmaking ออกนี่คือผมซวยเลยเนี่ย ผมเล่นโซโล่เลยเนี่ย โซโล่เพื่อ Federation เลย <laughs> โอเค เขาว่าจะมีโอกาสไหมที่ support ที่จะเอาเอ่อ Power Up Build ทู กลับมา ก็ถามได้ดี เขาว่าตอนนี้เรากำลังออกแบบรูปแบบของ Class Progression สองจุดศูนย์ นี่สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ โอ้ซึ่งตอนที่เราคุยกันเนี่ย มันไอตัวนี้มันก็มีส่วน มีส่วนด้วยเกี่ยวกับไอ Power Up Build ทู เนี่ย เนี่ย ซึ่ง feedback มันค่อนข้างที่จะแบบ คิดได้ลำบากเหมือนกันนะ ว่ารูปแบบล่าสุดของเรามันจะออกมาเป็นยังไงครับผมสำหรับ Perk Class พวกนี้ อือฮึก็พอเข้าใจได้แหละ อ่า What part of Starship Trooper ไอ พี you available to draw from อ๋อพร้อมอ่าจะมีส่วนไหนบ้างของ Starship Trooper ไอ พี ที่คุณสามารถเอามาลากมาใช้งานได้บ้าง อ่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าทีมงานของเขาสามารถใช้ได้หมดเลยทั้งใน ห้า ฟิล์มตั้งแต่ Starship Trooper ภาคแรก ภาค สอง Hero Federation ภาค สาม Marauder หรือภาค สี่ Starship Trooper Invasion แล้วก็ภาค ห้า ผม Starship Trooper Treasure of Mars จริงๆแล้วไปหาในเน็ตดูก็ได้นะพวกคุณหลายคนนะ <laughs> มันก็น่าสนใจดีนะแต่ละภาค มันมีความน่าสนใจของมันเอง ถึงแม้ว่าหลายคนจะแนะนำแค่ภาค หนึ่ง สี่ และ ห้า ก็เถอะ <laughs> ก็นะ โอเค We will see any plan for adding more lore to the game อ่า เราจะเห็นแผนที่จะคุณจะวางรูปแบบของพวกเอ่อตำนานในตัวเกมอะไรบ้างไหม พวกตำนานพวกของอะไรเล็กๆน้อยๆเป็น lore เล็กๆในตัวเกมอะฮะ ที่เหมือนหลายๆเกมที่เขาทำกันอะ ก็แน่นอนแหละ ก็เรื่องที่ว่าตัวเกมนี้เราจะใส่พวก lore เข้าไปได้บ้างในบางส่วนของตัวเกมผมที่จะมากกว่าเป็นเพียงแค่ผลพวก codex ที่เราต้องไปแบบแก้รหัสอะไรพวกนี้ พวกนี้ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังแบบ finalize design กันอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะมาแชร์เราฟังอีกทีหนึ่งฮะ อ่าฮะ โอเค เขาบอกว่าจะมีตัว game mode Story Campaign ด้วยไหม ไหมหรือมีความตั้งใจที่จะ add แบบเป็น Solo พี วี อี เข้ามาใน game mode ไหม คือเราเข้าใจแหละว่าหลายๆคนคนที่เขาอยากจะเข้ามาต่อสู้กับสงครามเนี่ยจะผ่านผ่านการแบบ เอ่ ผ่านการสู้แบบรูปแบบ game mode แบบโซโล่ก็คือเล่นเล่นคนเดียวหรือไม่อาจจะเป็นเล่นกับ เอ ไอ ไง เล่นกับ เอ ไอ ไปสู้กับพวกกลุ่มของแมลงอะไรพวกเนี้ย แต่ด้วยที่ว่าเราไม่สามารถทำได้ในในณขณะนี้ครับผม ตอนนี้เรากำลังพยายามดูอยู่ว่าว่ารูปแบบของของ solo gameplay เนี่ย ในตัวเกมเรามันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างครับผม ผมแต่ถ้าเอาตามจริงนะ เราขอพูดเลยว่าตอนนี้เรายังไม่คิดที่จะใส่รูปแบบของของพวก game mode ที่เป็นแคมเปญเป็นเนื้อเรื่องเข้าไปมากขนาดนั้นหรอก ซึ่งผมก็พอเข้าใจแหละเพราะที่ว่าตอนนี้คือระบบของตัวเกมมันเป็นแบบ แบบเอ่อเป็นเป็นออนไลน์แบบ full online โดยตรงทั้งหมดก็คือต้องเน้นเล่นกับผู้เล่นนะ ก็คือจะให้แบบเขาแบบสร้าง เอ ไอ ขึ้นมา มาเพื่อจะให้มาสนับสนุนเราตอนนี้คือมัน มันยังอาจจะยังไม่ถึงเขตนั้นเท่าไหร่เนาะก็พอเข้าใจได้ อ่าคุณช่วยให้ไอเดียเราเกี่ยวกับว่ารูปแบบ Galactic War Meta Game มันจะมีผลผลต่อการเล่นอย่างไรบ้าง ก็คือที่เราพูดได้ในตอนนี้ครับผมจะมีข่าวสารมาในอนาคต ก็ได้ไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เกี่ยวกับ Galactic War Meta Game ที่เราจะลงมา ตอนนี้เรามีแผนที่จะปล่อย ปล่อยในส่วนแรกของ Galactic War ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้จากอัปเดต roadmap ของเราตอนนี้เรามา มาแล้ว come to mid or late October อ๋อก็คือตามอัปเดต roadmap ของเรามันจะมาอยู่ในช่วงกลางถึงช่วงปลายของเดือนตุลา ที่จะมีไฮไลท์ว่า ว่ามีการอัปเดต roadmap อื่นๆอีกไหม โอเค Are there any plan to bring the game play down to the bug tunnel? เนี่ยอ๋อคุณมีแผนที่จะมี gameplay ลงไปในอุโมงค์ของพวกแมลงไหม แน่นอน คือผมหวังว่ามันจะมีทั้งแบบ mission update ใน เอ เอ เอส ด้วยนะจริงๆ ก็คืออย่างเช่นว่าเราไปลุยในรังรังเล็กๆของพวกมันอะไประเบิดรังเล็กๆของพวกมันก็ได้จริง มันก็จะเป็นเหมือนกับ mission ย่อย ใน เอ เอ เอส ที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะ จริงๆ คือตอนนี้คือด้วยที่ว่าคอนเทนต์กับฟีเจอร์นี้มันยังไม่เยอะไง ผมเลยยังไม่อยากแนะนำให้พวกคุณเยอะขนาดนั้นอะเพราะว่าตัว mission mode อะไรพวกนี้มันยังมีน้อยไง ถ้ามากสุดให้ผมเรียบเรียงเหรอ ก็จะมีกันตั้งแต่อะไรนะ จากการพวกฝูงภัย arachnid สีแดงอะ แล้วก็สีน้ำเงินก็คือไปเก็บพวกกระแป๋งแร่ สีเขียว สีเขียวสองอันก็คือเอ่อ โอ เอส บี ใช่ไหม Orbital Signal Booster ยึดพื้นที่ แล้วก็ Field Power Generator ซ่อม Generator ให้ถึงขีดสุด ก็มีแค่นั้นเลย คือมันยังไม่เยอะอะฮะ ผมคิดว่าถ้าเขาเติมแบบ พวก mission mode อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยมันก็จะดีอะ ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนผมแหละ อ่า เขาบอกว่า ว่าความยากระดับ Hero of Federation เนี่ย มันจะเข้ามาใน roadmap ตอนไหนเอ่ย เขาบอกว่าอันนี้มันใกล้ที่จะถูกปล่อยออกมาแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เรายังลังเลอยู่ว่าเราจะใส่ game mode ที่มันยากกว่านี้ นี้ลงไปก่อนเลยไหม ก่อนจะถึง ก่อนที่เราจะปล่อย Galactic War คืออันนี้คือเขายังไม่แน่ใจเนาะว่าเขาจะปล่อยมาเลยดีไหม หรือว่าอาจจะรอ Galactic War มาก่อน ก็ ก็ ก็ถ้าผมเดาไว้ก็คือเขาอาจจะปล่อยมาหลังจาก Galactic War เนาะ โอเค แมลงบินได้จะมีไหม แน่นอนนะผม เราเขาจะใส่มาในเกมอีกไม่นานนี้อ่าฮะ ก็จริงแล้วไอไอแมลงบินได้นี่ผมเห็นข่าวก่อนหน้านี้แล้วล่ะว่ามันจะมีปล่อยออกมา เห็นเขาบอกว่าเขาจะมีปล่อยออกมาในไม่นานนี้นะ เขาบอกว่าจะมีโอกาสไหมที่ any chance of upgrade player amount server อ๋อเขาจะว่าจะมีโอกาสไหมที่ว่าควรจะอัปเกรดให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยสามารถเล่นกันได้แบบมีจำนวนคนมากขึ้นไปมากกว่า สิบหก คน เขาบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนนี้ตอนนี้เขาอยากจะให้ให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีผู้เล่นเพียง สิบเอ็ด คนไปก่อน สิบหก คนไปก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่เพิ่มมากกว่านี้ แต่ในอนาคตอาจจะมีก็เป็นไปได้เนาะ ก็ผมแอบหวังไว้เล็กๆเหมือนกันว่าอาจจะมีแบบ สามสิบสอง คน <laughs> หรือไม่ก็ ยี่สิบสี่ คนไปเลย ก็ได้นะ มันก็น่าสนใจดี หรือหรือไม่ก็จริงๆแล้วมันมี ห้า squad ใช่ไหม ปกติมันมี ห้า squad แล้วก็เอา squad squad ละสี่ก็คือ ยี่สิบ คนเลยก็ได้ ให้มันแบบเต็มทุก squad เลยก็ได้ อืม ก็คือคำว่าอันต่อไปคือเราจะมีการขยายหลอดเลเวลของคลาสอีกไหม เขาบอกว่าแน่นอนครับผมเราจะขยายในอีกไม่นานนี้ครับผม ซึ่งจะนำไปสู่ Classification สองจุดศูนย์ ที่เขาจะปล่อยมา มาผม ซึ่งจะมีการ reset เอ่อ reset coming in สองพันยี่สิบสี่ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะมี reset ในช่วงในปีหน้าครับผม ก็คือที่เราทำทำกันมาทั้งหมดอ่ะ เขาจะ reset ทั้งหมดใหม่ หมายให้เราไปเล่นใหม่นั่นแหละ ไม่มีอะไรมาก มาก ซึ่งหลายคนก็เก็บไปก็ จริงๆแล้วเขาอาจจะมีการ compensate ให้อีกทีหนึ่งในภายหลังนะ ว่าเผื่อบางคนที่เขาเล่นกันไปแบบหลายล้านแล้วอาจจะมีแบบทำให้เราแบบ เอ่อ อะไรนะ ไม่ต้อง มันจะเป็นต้องเก็บเวลเยอะขนาดนั้นนะ เพื่อจะเอาของทั้งหมด เห็นเขาบอกมาประมาณนี้นะ อ่า เขาบอกว่าจะมีการขยาย tutorial อีกไหม ก็คือตัวที่เขาสอน ตอนนี้ยังไม่มีครับผม ตอนนี้ด้วยที่ว่าตัว gameplay feature เนี่ยยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เนี่ยถ้าหากเขามีการลงฟีเจอร์ gameplay เนี่ยเข้าไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเขาจะใส่พวก tutorial เข้าไปเพิ่มแน่นอน วันถ้าหากมีอุปกรณ์อะไรมากขึ้นนะนะ เขาบอกว่าจะมีการอัปเกรดพวกแบบทาง utility บ้างไหมอ่ะฮะ เขาว่ามีแน่นอนครับผม จะมีการอัปเกรดและ roll out เอาออกมาในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือในปีหน้า ซึ่งจะมีพวก option ที่จะให้ player เข้าไปสู่ในพื้นที่ต่างๆ แต่ได้ด้วยหา squad mate แล้วก็เข้าแล้วก็เข้าถึงตัวเกมได้มากกว่านี้ครับผม โอเค ขอบคุณสำหรับการตอบคำถามทำใน community ต่างๆครับผม ผมที่เข้ามาร่วมใน Adventure ใน Starship Troopers Extermination Team ครับผม เลิกกัน
Bugs are in the
ก็นะ คือขออภัยด้วยนะที่ผมแปลแบบขัดๆนิดนึง เพราะด้วยที่ว่าผมเอง <laughs> ผมเองก็เพิ่งมาเห็นแล้วก็มานั่งพูดกับพวกคุณสดๆอย่างนี้เลยเนาะ มันก็จะออกมาเป็นแบบแปลกๆหน่อยนึง อ่าโอเค ก็ตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละ ด้วยที่ว่าอะไรนะ พวกอย่างเช่นไอเอ่อ Galactic War อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมนะ ที่พวกคุณเห็นแหละว่าว่าไอ เพราะจริงๆแล้วเรายังอยู่ในเฟสสามอยู่เลย เฟสสามที่เขาบอกว่าจะมีแค่ Craft Progression สองจุดศูนย์ Mode Hive Ability Upgrade อันนี้คือมันจะมาอยู่แล้ว มาอยู่แล้ว แต่ไอพวก Galactic War ที่เขาบอกว่าจะมาช่วงปีหน้าเนี่ย มันคือเฟสห้าเลยฮะ ก็คือน่าจะเป็นอัปเดต ศูนย์จุดเจ็ด เลยมั้ง ศูนย์จุดเจ็ด หรือจุดแปด เลยมั้ง อันนี้คือผมยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนนี้คือมันยังมีเตรียมอะไรกันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะ จากที่ผมดูดูของเขามานะ แต่ผมก็จะเล่นอยู่เรื่อยๆแหละ ถ้ามันมีอะไรอัปเดตมาเพิ่ม แต่ที่แน่นอนก็คือจะมี Craft Progression สองจุดศูนย์ ขึ้นมาแน่นอน นอนกับโหมด Hive ที่เขาเพิ่งมีปล่อยรายละเอียดมาไม่นานนี้ นี้แต่จะเป็นรายละเอียดแค่เล็กๆน้อยๆก่อนแหละที่ผมเล่าให้พวกคุณฟังเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นครับผมคือมันยังไม่มีอะไรเยอะ งั้นเอางี้แล้วกันนะ เอ่อผมมีอันนึงที่ผมอาจจะให้พวกคุณดูได้บ้าง อ่ะ คือตัวนี้ คือในตอนนี้ผมในช่องของ อ่า Starship Trooper Community อ่ะ อุ้ยเด้ง ในช่องของ Starship Trooper Community เนี่ย คือมันจะมีในส่วนของพวก Social Post อะไรพวกนี้ด้วยไง ใช่ไหมที่พวกเขาจะเอาข้อมูลมาลงกัน และนี่ก็จะเป็นแบบรูปแบบของโหมด Hive เบื้องต้นอ่ะ คือผมเปิดให้พวกคุณฟังเยอะไม่ได้หรอก เนี่ย ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราลงไปใต้ดินเนาะ พวกคุณได้ยินเสียงเนาะ มันจะดูแบบดูแบบทะมึนทะมึนอะคือเขาให้บรรยากาศเรามาบ้างเบื้องต้นแล้ว ซึ่งมันดูน่าสนใจมากเลยจริงๆ <laughs> แต่ผมเดาได้เลยว่าน่าจะมืดตื้อๆฮะในถ้ำ แล้วก็ต้องแบบไปสู้กับกลุ่มแมลงอะไรพวกนี้ไง โอ้โห น่าสนใจแต่ละภาพ ผมดูแล้วผมแบบรู้สึกอินดี้เลยอะ ผมรู้สึกแบบว่ามันน่าจะแบบมีอะไรแบบเยอะแน่นอนงานนี้ แต่ไอ้ที่เขาบอกว่ารูปแบบ gameplay สี่คนเนี่ย ผมยังลังเลอยู่อย่างหนึ่งว่าว่าว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาจะให้ลงไปแค่ squad เดียวเหรอ ก็คือลงไปแค่สี่คน squad เดียวลงไปจากการลังทั้งลัง ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยฮะ ถ้าลงไปแค่ squad เดียวเนี่ย <laughs> เออ แล้วก็อันนี้ผมผมไปเจออันหนึ่งมา อันนี้น่าสนใจฮะ ก็คือเนี่ย คุณได้ยินเสียงไหม ฟังนะฟังใหม่ทีหนึ่ง คุณได้ยินเสียงเราใช่ไหมเมื่อกี้ Lock and Load <laughs> ผมได้ยินเสียงลูกซองครับผม ชิกชิกชักกันมาอย่างดีเลย เนี่ยผมเห็นปลอกลูกซองอ่ะพวกคุณ <laughs> ผมคิดว่าอาวุธใหม่ที่จะมาน่าจะเป็นลูกซองแน่เลยฮะ <laughs> เห็นหลายคนเขาบอก เห็นหลายคนเขาเริ่มแบบ hype กันในระดับหนึ่งแล้ว <laughs> อ่าโอเคครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับผมในรูปแบบของในการอัปเดตครั้งนี้นะ นะ แต่ไอเรื่องวันที่เขาจะอัปเดตมานี่คือยังไม่แน่ใจนะ เพราะเขายังไม่บอกอะไรมาเท่าไหร่ แต่ถ้ามันมีมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเล่ารายละเอียดต่างๆ อุ้ยขออภัย แต่ถ้ามีมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเล่ารายละเอียดต่างๆให้พวกคุณฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ฮะ ซึ่งถ้ามันมาปุ๊บผมเล่าให้พวกคุณฟังแน่นอนอย่างรวดเร็ว เพื่อจะให้พวกคุณแบบติดตามข่าวสาร หาได้แบบทันท่วงทีครับผม โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมขอน้องแอนจาก Ant OTH Video Record ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม Ant OTH แล้วกันฮะ